ฮัลโหล test ฮัลโหล test test ขอเชิญทุกท่านเตรียมพบกับการแสดงของกลุ่มที่สอง กลุ่มสีแดง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้มีวัดประจำหมู่บ้าน วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดอิสราเอล วัดอิสราเอลจะมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน พระพุทธรูปองค์นี้ชื่อว่า Buddha White Face ซึ่งหมายถึงหลวงพ่อหน้าขาว หลวงพ่อหน้าขาวเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านมาก แต่ในวัดแห่งนี้มีเจ้าอาวาส หลวงพ่อนักกับสามเณรแซก รวมถึงไอ้เปาที่เป็นเด็กวัด เป็นผู้ที่คอยดูแลวัดอิสราเอลแห่งนี้ วันนี้ก็จะมีหลวงพ่ออยู่รูปหนึ่ง เณรรูปหนึ่ง แล้วก็เด็กวัดอยู่คนหนึ่ง แต่วัดแห่งนี้ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกสองอย่างที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ในบริเวณหลังวัด มีเจ้าแม่อยู่ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ชื่อว่าเจ้าแม่ออมสิน อยู่แถวๆ หลังวัด อยู่ทางขวาของวัด เจ้าแม่ออมสินก็มีคนที่เคารพนับถือบูชาด้วยเหมือนกัน เขาก็มักจะพากันมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอหวยกันเป็นประจำพวกนี้ ไม่เพียงเท่านั้น ท้ายวัดมีพญาปลวก เป็นจอมปลวกใหญ่มาก อยู่หนึ่งจอม จอมปลวกนี้ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเคารพนับถือด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็นแก๊งพวกแก๊งชายฉกรรจ์ ไอ้พวกนี้วันๆ ไม่ทำอะไร สร้างแต่กรรม พวกนี้มันจะชอบไหว้บูชาพญาจอมปลวก แต่เราอย่าคิดว่าชาวบ้านทำไมไหว้แต่ต้นไม้ ไหว้แต่ปลวก ยังมีอุบาสกกับอุบาสิกา ที่เข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ สองคนนี้ก็มักจะเข้ามาทำบุญแล้วก็กราบพระไหว้พระ แล้วก็หาสถานที่สำหรับนั่งสมาธิภาวนาอยู่สม่ำเสมออย่างเป็นประจำ
สาธุเจ้าแม่ออมสิน ขอให้พวกหนูถูกหวยด้วยเถิด ถ้าพวกหนูถูกหวยจะเอาน้ำแดงมาถวาย 50 ขวด สาธุ
เอาแล้วขอหวยแล้ว คุณครูเปียวฟังเรื่องอะไรเลขอะไรเด้อครูเด้อ เห็นเลขเลย
เราเห็นเลขแล้ว
เลขอะไร
113
ฮะอะไรนะ
113
113เอาแล้วได้แล้วได้เลขแล้ว ไอ้ฝั่งนั้นก็ไหว้ต้นไม้ไอ้ฝั่งนี้ก็ไหว้ปลวก
ไหว้ปลวกเถิดขอเลขด้วยเถิด สาธุ
ในขณะที่กลุ่มชายฉกรรจ์กำลังไหว้อยู่ดีๆปีโป้ก็เกิดอาการ
เฮ้ยช้างไปเรียกหมอผีมา
เอาแล้ว ผีเข้าปีโป้แล้วเร็ว หมอปลามาแล้วหมอปลา
มึงจะออกมึงไม่ออก หมอปลามา
ผีออกแล้วอันนี้ปีโป้ปีโป้บอกกูเอง พอทีนี้ทางนี้โดนไล่ผีกันแล้ว อ่ะเอาไม้มานี่
พ่อครับ มันพากันไหว้ต้นไม้ไหว้ปลวกครับ
อ่ะหลวงพ่อมายืนตรงกลางครับ พวกชาวบ้านมันไหว้แต่ปลวกไหว้ต้นไม้เดี๋ยวหลวงพ่อจะมาเทศน์ให้ฟัง
พวกนั้นมันงมงาย บูชา สิ่งไม่ถูกต้อง ชาวพุทธ ต้องเชื่อคนจริงครับ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เชื่อในพระรัตนตรัย มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สาธุ โอเคปรบมือให้กับทีมงานนักแสดงกลุ่มที่สองหน่อย โอเค